นะครับจากชาวต่างชาติที่อยู่มาเป็นสิบปีแล้วนะครับ เรื่องระบบขนส่งมวลชนในหาดใหญ่ว่ามีแนวทางในการพัฒนาอย่างไรบ้างเชิญเชิญคุณสุพิษเลยนะครับ
ใช่ค่ะเชิญเลยค่ะ
ครับขอบคุณครับ จริงๆแล้วนะครับก็โรงเรียน ท่านฟังในห้องประชุมนะครับและที่ทางบ้านด้วยนะครับ สงขลาพลังใหม่นะครับเรามีนโยบายหรือเรามี โครงการนะครับที่ จะสะท้อน และก็แก้ปัญหาเรื่องนี้ก็คือเราจะทำ สงขลาเป็นเมืองทันสมัยนะครับ จริงๆแล้วผมก็คิดเรื่องนี้มานานนะครับว่าหาดใหญ่สงขลาหรือในเมืองเนี่ยเราต้องเปลี่ยนรถเมล์รถประจำทางเนี่ยให้เป็นรถ อี วี นะครับเราต้องเอา นวัตกรรมและเทคโนโลยีใหม่เข้ามาบริหารบริการแก่พี่น้องประชาชนโดยเฉพาะการขนส่งมวลชน สาธารณะนะครับ ในหาดใหญ่นะครับในหาดใหญ่เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยรถ อี วี ควรจะเกิดตั้งนานแล้วนะครับเพราะว่าจะทำให้ลดมลภาวะนะครับ และก็จะทำให้การจราจรที่ติดขัดอยู่เนี่ยนะครับเราจะสามารถ แก้ปัญหาจราจรได้ระดับหนึ่งนะครับโดยเฉพาะ ในช่วงชั่วโมงเร่งด่วนนะครับชั่วโมงตั้งแต่หกโมงถึงประมาณสักสองโมงเช้าเนี่ยเราอาจจะขอความร่วมมือคนที่มีรถยนต์อยู่ก็อย่าเอารถยนต์ออกมากนักนะครับแล้วก็ใช้รถ อี วี ขอความร่วมมือว่าใช้รถ อี วี ประจำทางรถตุ๊กๆรถสองตุ๊กนะครับรถจาก มอไปนำบินอะไรเงี้ยนะเราควรจะเปลี่ยนมาใช้รถ อี วี ได้แล้วนะครับและในยุคที่ เบอร์ห้านะสุพิษธรรมเป็นผู้นำของสงขลานะครับเรื่องนี้จะ ผลักดันแน่นอนครับอบจไม่มีงบประมาณมากนะครับที่ทำโครงการนี้ได้เราต้องเป็นมืออาชีพนะครับสร้าง connection ที่มีอยู่เนี่ยเอานักลงทุนระดับชาติระดับต่างชาติเนี่ยมาทำเรื่องนี้ แล้วแล้วอบจจะต้องบูรณาการกับเทศบาลนครใหญ่เทศบาลนครสงขลา เพื่อทำเรื่องนี้ให้เป็น ที่ประจักษ์กับพี่น้องคนสงขลาที่มีปัญหารถติดและมีปัญหาการใช้รถสาธารณะอย่างเร่งด่วนเลยครับขอบคุณครับ
ครับ เชิญเลยครับต่อไปเลยครับ
อ่าพอแรงตายนะคะครั้งนี้ อภิญญายอดแก้วนะคะผู้สมัครนายกอบจเบอร์หนึ่งนะคะก็ จากผลการศึกษานะคะในเรื่องของ รถติดของหาดใหญ่นะคะเพราะว่าถ้าแรกที่รถติดหาดใหญ่ก็คือรถมันมากคนมุงข้ามมาใน ในหาดใหญ่มากเพราะหาดใหญ่นี่มีสถานศึกษามีโรงพยาบาลมีศูนย์การค้าอยู่คนจึงมุงข้ามมาตรงนี้นะคะจากผลการศึกษาของอบจนะที่เขาศึกษาว่าเขาลงทุนไปหลายบาทนะคะลงทุนว่าน่าจะมีรถ รถไฟฟ้ารางเบาโมโนเรลนะคะถ้าสมมติเราสามารถทำตรงนี้ได้นะคะเราก็สามารถแก้ปัญหาได้ไล่ทางเลยนะคะทางที่หนึ่งก็คือ รถที่มาจากข้างนอกนะคะก็จอด ที่คลองว่านะคะรถที่มาทางโน้นก็จอดที่ลาดเกษตรแล้วก็ นักท่องเที่ยวนะที่จะมาจากต่างประเทศที่จะเอารถเข้ามาในเมืองนะคะก็สามารถจอดข้างนอกได้นะคะ รถไฟ รถไฟฟ้าโมโนเรลเนี่ยสามารถแก้ปัญหาได้แต่ว่ามันก็มีทุนในการลงทุนเยอะนะคะเพราะฉะนั้นการจะลงทุนนี้เราจะต้องเอาขนส่งมวลชนนะคะซึ่ง นำขนส่งมวลชนเนี่ยลงมาแล้วก็หาทุนจากนักธุรกิจแล้วก็ประชาชนนะคะรวมทุนกันเพื่อทำเรื่องนี้นะคะซึ่งตอนนี้อาจจะทำไม่ได้แต่อนาคตทำได้แน่ๆค่ะสวัสดีค่ะ